นะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องของคนฉลาด ที่มองเห็นความทุกข์ มองเห็นปัญหา ในการเกิด เกิดความรู้สึกว่าเป็นเราที่ รูปนามเนี่ย ต้องมองเห็นนะ มองเห็นว่ามันเป็นปัญหานะ ถ้ามองไม่เห็นเนี่ย ก็หมายความว่าไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาจึงมองไม่เห็นความจริง เมื่อมองไม่เห็นความจริงว่าเนี่ยการเกิดเนี่ย คือเกิดความรู้สึกว่าเป็นเรา เราเรา ในขณะขณะเนี่ยมันเป็นทุกข์ เออ ถ้าไม่มีปัญญามองไม่เห็นตัวนี้ เมื่อ การปฏิบัติธรรมก็ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ถ้าโยมไม่เข้าใจเรื่องความเกิด เกิดความรู้สึกว่าเป็นเรา เนี่ยเห็นไหมในความเป็นเราเนี่ย เพราะมันยังหลงยึด สังขารรูปนาม มีแต่รูปมีแต่นามนั่นเนี่ย เอ่อมีแต่รูปแต่นามที่ปรากฏนะดูดีๆนะ แล้วเขาปรากฏอยู่ตลอดเลย เขาไม่ได้ โยมเขาไม่ รูปนามเนี่ยโยมว่าเขาไปไหน อ่ะลองว่านั่งดูแม่ชีแม่ชีจะเห็นไหมแม่ชีกำลังเดินอยู่ใช่ไหม กำลังจะตักอาหารเนี่ย มันมี ไม่ไปไหนแต่แม่ชีจะรู้ไหมเนาะ นะ เขาไม่ได้ไปไหน กายคือรูป ความ นึกคิด รู้อยู่คือนาม เนี่ยมีรูปมีนามเนี่ย เขาไม่ได้ไปไหน จะนั่งนอนยืนเดิน เขาก็ปรากฏอยู่อย่างนี้เนี่ย เออแต่จะเห็นมันเนาะ จะเข้าใจมันได้ไหมเนาะนี่ สัตว์โลกเนี่ยจะเพลิดเพลินมันมีคำว่านันทิความเพลิน เพราะมันหลงก็เพลินเนี่ยเพลินที่รูปนามแต่ละขณะขณะนี้ เลยไม่ได้ ส่วนคน มองเห็น ความจริงที่ เออ ไม่ไปไหนใครเห็นบ้าง ให้หลวงพ่อ คนอื่นไม่เห็น ก็แล้วแต่นะหลวงพ่อเห็นของหลวงพ่ออย่างเงี้ย ดูสิครับ ตลอด เขายัดเยียดมา ปรากฏอยู่ปรากฏอยู่เนี่ยใครไม่เห็นก็แล้วแต่นะ หลวงพ่อนั่งดูของหลวงพ่ออยู่ ก็ดูสิเนี่ยเขาไม่ไปไหนไง ปรากฏการณ์ของรูปนาม ใครเห็นบ้าง เนี่ย แล้วหลวงพ่อนั่งดูหลวงพ่อไม่ทำอะไรหรอก ให้ความ เขา นะเขาแสดงตัวคือรูปนามปรากฏดับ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  ดูให้เนี่ย เออ ซ่อนตัวนะ รูปนาม เขาเปิดเผย ไม่ไปไหน มีใครเห็นบ้าง อ้าวถ้าคน ปฏิบัติ การ ทำให้จิตสนิทอยู่กับความจริง เรียกว่าการน้อมจิต นะอยู่กับความจริงก็คือธรรมชาติที่ปรากฏ มีแต่รูปนามไม่มีความเป็นเรา คือไม่เกิดนั่นเอง ถ้าเกิดล่ะ เออถ้า มันจะหลงนี่แหละเกิดเพราะความหลง ปรากฏการณ์ของรูปนามว่าเป็นเรานี่เรียกว่าการเกิดนะ เออมีเราอยู่ก็มีทุกข์อยู่ ทุกข์ก็จะ ที่มีเรา เนี่ยความทุกข์เขา นี่แหละ เขาไม่ได้สร้างตัวหรอก ก็เกิดนะ ก็เกิดนะ ในรูปในนามนี้ไหมล่ะ ถ้าเกิดความรู้สึกว่าเป็นเราอยู่ทุกข์ก็มีอยู่อะ แล้วใคร ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม ไง ให้เหลือแต่ ที่มันเป็นของมันอย่างนี้ นี่ปรากฏการณ์ของรูปนามเขาเป็นเขาอย่างนี้แหละ ดับไปหายไปดับไปหายไป ไม่ต้องมีอะไร ไม่มีอะไรที่รูปนามเห็นรูปนามเกิดดับเกิดดับ อย่าเกิดเนี่ย สิ่งใดปรากฏขึ้นดับไปปรากฏขึ้นดับไป เกิดขึ้นดับไปแต่ไม่มีเราเกิดมานั่นแหละ ไม่ต้องมี นาม เรียกว่า ละความยึดมั่นรูปนามขันธ์ห้า นิพพานเขาอยู่ตรงนี้แหละ ที่ว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมก็คือทำให้เป็นธรรม ทำให้เป็นธรรมในที่นี้ก็คือให้ รูปธรรมนามธรรม เราหายไป ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคนยังไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจเพราะ เรื่องนี้แหละ เรื่องรูปนาม เรื่องการเกิด เกิดความเป็นเราเพราะมันมาหลงรูปนามเนี่ย หลงยึดมั่นรูปนามว่าเป็นเราเนี่ยคนไม่เข้าใจไง ก็เลย มันเกิดอยู่อย่างเนี้ยเกิดความเป็นเราไปเรื่อยๆแล้วเราก็ ยังไง ปฏิบัติ ตาม มาทั้งชีวิต นะใครใครตามใครอยากได้ หืมเราเนี่ยเราเกิดดับเกิดดับไม่เห็นเหรอ เรานะเราอยากอยากอะไรบ้างตั้งแต่เด็กจำความได้โยมอยากอะไรบ้าง หืม นี่มันอยาก ว่า เราจะทำ อ่ามันเกิดนั่นแหละเกิดความเป็นเรา เกิดความเป็นเราอยู่ทุกขณะขณะเนี่ยนี่ ตัวทุกข์มันอยู่ที่นี่แหละ ตั้งแต่เกิดมา โผล่ขึ้นในความรู้สึกแล้วก็ออกตามล่าเหยื่อ อยากมี เนี่ยอยากมี เรา เราเกิดดับเกิดดับพอหลงรูปนามเนี่ยอยากได้ผัวอยากได้เมีย อยากได้ลูก มีลูก เอา ใครอยาก ถาม ใครเป็นผู้อยาก เราอยาก นะ อันว่า ความรู้สึกนึกคิดเป็นเราเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่มี เราไม่มีมันยัง มันยังโง่อยู่ถ้ามีเราคือโง่คือหลงไง มันก็คือการ เอง พุทธเจ้า ปุณปุณังการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป แต่คนไม่เข้า ท้องแม่ไง ไอ้นั้น มันไม่ใช่ตัวจริง แต่ไม่ใช่ นะการเกิดตัวจริงที่ทำให้เป็นทุกข์จริงๆก็คือ เกิดความรู้สึกว่าเป็นเรามีอยู่ที่กายที่ใจต่างหากเรา แต่คนไม่เข้าใจ เขามัวแต่พา เกิดจากท้อง เกิดเป็น เนื้อหนังอะไรพวกนี้มันเป็นทุกข์ ก็ใช่ ต้นเหตุหรอก ถ้าว่า แล้ว ตอน ท่านบอกว่าท่านไม่ทุกข์แล้วล่ะ นะ คือเรา ที่พูด อันเกิดขึ้นจากการเกิดความเป็นเราเท่านั้น พระสิบ ห้า เนื้อ คือการเกิด มัน สิบต้องค่อยตาย แต่ทำ ด้วย ไป ความเป็นเราในขณะขณะ ที่ปรากฏอยู่เนี่ยท่านไม่มีตัวนี้ต่างหากเล่า แต่พวกเรา เกิดจากท้องแม่ อันนั้น มันเป็นเรื่องของสัตว์โลกเรื่องของศีลธรรมเรื่องของตัวตนนะนะ แล้วก็เป็น เนี่ยคน ทำ เพื่อ ความ รู้ว่าความทุกข์มันมีที่ขณะขณะที่มันมีเรา หรือที่เรียกว่าการเกิดนี่เอง ก็ยอม วุ่น วุ่น มันคืออะไร จะเอา อย่างนี้ มันคืออะไร มันคือเราใช่ไหม มันคือ ที่มันยึดมั่นมันมีอยู่นะมันยึดมั่นรูปนามเนี่ย ว่าเป็นเราเรานั่นแหละตัว ตัวทุรนทุรายอยู่เนี่ย จริงๆ อยาก อยาก นะ เอาเรา ตรงไหน อะไรคือเรา เห็นไหม เออ เออแล้ว เนี่ย เออ เนี่ย ก็ด่า รับมันก็ไม่ทุกข์ เกิด เรานะ จากนั้น เวลาที่ โกรธเคืองใครขึ้นมาเนี่ย เหม็นขี้หน้าคนนั้นคนนี้เลย มันคือการเกิดนะเนี่ยเกิดความเป็นเราถ้าไม่มีเราใครที่จะไปเกลียดเขา นี่แหละคน มัน กิเลสมันขวางไว้ เนี่ยการเกิดเป็นทุกข์เนี่ยใครเห็นบ้าง ปฏิบัติธรรม ไป ให้รู้ ธรรมนามธรรม เนี่ยรูปธรรม ตลอดเวลา ตลอดเวลา ดูเขาก็คือรูปนามไงเขาคือธรรมะ เนี่ยดูนะไม่ต้องทำความจริงเขาไม่ได้หลบซ่อนนะ เขามีแต่ปัจจุบันนธรรม ปัจจุบันที่ทำ เกิดดับเกิดดับ นะ ตลอดเวลาเลยเนี่ย เอา ตัว ครับ จริงเหมือนเขายัดเยียดให้เราเรียนรู้อะ เหมือนเขา แล้วบอกเรา ก็เอามาประเคนให้แล้วไง อ่านั่ง ถ่ายเนี่ยเขาก็ประเคน เขาบอกเนี่ยตัวธรรมะคือรูป เขาประเคน แต่ เออกิน อย่างพระ ครูบาท่านฉันเนี่ย รูป รูปเนี่ยที่ฉันอยู่เนี่ย แม่ชี ตักอาหารแม่พราหมณ์ตักอาหารเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เขายก หลวงพ่อ เขา เขา เขาอยู่กับเราตลอดเนี่ย อยู่ทุกขณะเนี่ยเขาไม่ จริงๆตัว คิดเนี่ยเหมือนเขายัดเยียด ศึกษา แต่เรา เองไง เพราะกิเลสความโง่หลงมันมากมันก็เลยเพลิน ปล่อยให้ ขณะนะ ดูที่เนี่ย เหมือนมีเราอยู่เรื่อยๆทั้งที่รูปนามที่เขาปรากฏเขาเงียบ แต่เขาพูด ยังไงมันแค่ปรากฏการณ์นะ เขาไม่ใช่ สัตว์อะไรหรอก เนี่ยปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่เกิดดับเกิดดับแค่นี้ ดูเลยเขามีอยู่เขายัดเยียดให้เนี่ย แต่เราไม่สนใจเขาไงไม่สนใจศึกษา มีแต่ จมูกลิ้นกายใจเนี่ย ทางอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย นะ เออ เลย มี ว่างเว้นเนี่ย อย่างความรู้สึกก็ไม่ว่างเว้นเนี่ย เอาศึกษาสิเนี่ย ความรู้สึกไม่ว่างเว้น เห็นไหม เย็นร้อนอ่อนแข็งไม่ว่างเว้นเลย เออก็มีสิ่งปรากฏไม่เคยว่างเว้นเขาแสดงตนแสดงตัวเขาเต็มที่เลย หืม เออนี่ มีแต่ธรรมะนะ ขณะใด อยู่การเกิดเกิดความเป็นเราก็มีอยู่ขณะนั้น แล้วเรานั่นแหละนะที่ทำชั่วทำดีเพราะมันอยากอยากแล้วมันทนความอยากไม่ไหว อยากมันก็ ทำตามความอยาก มีแต่เราเกิดเนี่ยเกิดมาอยากอยากแล้วก็ทำ ทำ ก็มีแต่เราตลอดเลย พูดความจริงพูดความ คนทั้งหลายไม่ได้ยินพระท่านก็ไม่ค่อยเทศน์ เออพระ ไม่ กินพญานาค มีคนไป ถามไปแซวไปอะไรท่าน ท่านไม่พอใจท่านก็ ปลดปลดสบงปลดจีวร ปลดอังสะออกแล้วก็ลำมวยใส่ ท้าตีท้าต่อยท้าชก ต่อหน้า ประชาชนนั่นแหละ โอ้เก่งจริงๆในพระหลวงตาอายุตั้งหกสิบกว่าแล้ว กินพญานาคเมาเดินเซ นักข่าวก็ไปถ่ายรูป ท่านไปล็อกคอนักข่าวจะต่อย นะคือเก่งเนี่ยพระเนี่ยนะเป็นอย่างนี้ ไม่ไม่ ทำเรื่องนี้แหละ มันยังไงยอมนะมันการศึกษามันเสื่อมนะ จริงๆแล้ว พุทธศาสนาเนี่ย ท่านเกิดขึ้นมาในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาในโลกเนี่ย ก็เพื่อความจริงเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ และ ที่มาที่ความเป็นเราหรือการเกิดเนี่ย ท่านชี้ คำสอนพระพุทธเจ้าที่สอนเรื่องทุกข์เนี่ย ท่านไม่ได้ชี้ นะท่านชี้มาที่ตัวเราเนี่ย ท่านบอกเกิดไหมเล่า ถ้าเกิดมันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่ ก็ ไม่อยากเป็นทุกข์ไม่ ไม่อยากเครียด ไม่ ไม่ การมีชีวิตอยู่อย่างสับสนวุ่นวาย ก็อย่าเกิดเดแต่คนฟัง อยากเกิด ก็มี มีความ ใดก็เป็นทุกข์ขณะนั้นไง ถ้า เออ ทำ เหรอ หรือ ถึง จริง ไม่ใช่ ใส่ชุดขาวชุดเหลืองเหรอ ท่านบอก พวก สุข นะช่วยกระตุ้นช่วยระบบทางสังคม แค่นั้นเอง อ่าแล้ว ความจริง รู้ ความจริงที่ไหน อยู่ตลอดเช่น เนื้อหนังอะไรเนี่ย ความจริง เนี่ยรูปธรรมรูปนี้เป็นธรรม ก็ดูอยู่นี่ รูปนะไม่ใช่เรานะ ไม่มีเราในรูปนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนอะไรทั้งสิ้น อ่าความรู้ตัว มี เขาก็อยู่ตลอดเออเนี่ย มีเรา ลอง ปรากฏการณ์ที่ไม่ต้องมีเราเลย อย่าไปยึดมันเนี่ย กายก็อย่าไปยึดมันนะนั่งนอนยืนเดิน ก็เป็นปรากฏการณ์ของรูป ส่วนตัวรู้รู้สึกนะนึกคิดได้พวกนี้ก็อย่าไปยึดมันนะ ช่างมันเถอะ มันไม่ไป อยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ย ร่าง มันก็ปรากฏอยู่ทุกขณะไม่ใช่เหรอ จริงๆ นะมันคือธรรมะรูปธรรมนามธรรม ทีนี้ หลงรูปหลงนาม หลงยึดมั่นอยู่นะเนี่ย นี่การเกิดเนี่ยเกิดความเป็นเราขึ้นมา นะไอ้ที่ จะเอา เรานั่นเนี่ย มันสับสน มันสับสนมันสงสัยมันทุรนทุราย ก็เรานี่แหละเราที่ขณะขณะเกิดดับเกิดดับนี่แหละคนไม่ศึกษา พระไม่ศึกษา ก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ย แต่ถ้าใคร อย่างจริงจัง เห็นความจริง มันจะเย็น สงบเย็น อยู่กับความจริงที่ปรากฏให้เห็นเนี่ย มันว่างจากเรา มันมีตลอดเราก็นั่งดูรูปนะรูปนามนะ เออ หลวงพ่อ เอา มันไม่ไปหรอก มันไม่ไป เอา อย่างความรู้สึกหรือตัวธาตุรู้เนี่ย ไล่มันไปไปแกไปสักทีดิเนี่ยมันก็ไม่ไป โยมลองไล่ มันมี ไล่ จะนอนจะยืนจะเดินจะกินจะถ่าย จะทำ อย่างนี้ที่ไหน แล้ว มันมันแสดงความจริงให้ดูว่ามันไม่เที่ยงมันก็ดับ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 โยมลองบังคับมันอย่าให้มันดับได้ไหม บังคับสิ่งปรากฏ อย่าให้มันดับบังคับได้ไหม เห็นไหมมันดับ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  จะไป เป็นอย่างนี้ ว่าอะไรในรูปนามหรอกนะ ก็เลยนะคนนี้เข้าใจว่ามานั่งสมาธิ หรือเจริญสติ เจริญสตินั่งสมาธิเดินจงกรม กายเดียวจิตเดียวแล้วก็มาดูเนี่ยดูความจริงคือรูปนามที่ปรากฏอยู่ทุกขณะขณะแตกดับแตกดับแตกดับอยู่เนี่ย ไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีเพื่อนไม่มีที่รักไม่มีที่เกลียด ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเกิดไม่มีตายมีแต่ความจริงที่ไม่ยอมไปไหนเกิดดับเกิดดับคือรูปนาม นะรูปนามคือความจริงที่เกิดดับเกิดดับว่างเปล่าจากความหมายแห่งการเป็นสัตว์บุคคลตัวตนโดยสิ้นเชิง ใครเข้าใจบ้าง จะเข้าใจไหมเนาะ จะเข้าใจไหมเนาะ พระเราจะเข้าใจไหมเนาะ แม่ชีจะเข้าใจไหมเนาะนี่ โยมจะเข้าใจไหมเนาะ ถ้าเข้าใจ คนเนาะเนี่ย เขาทำอะไรเนาะเขามาวัดมา ทำอะไรกันอยู่ในวัดเนาะเขาได้พากันดูความจริงหรือเปล่าเนาะ พระทำอะไรกันเนาะ หลวงตาก็ไปกินพญานาคใส่เงินเนี่ย <laughs> เออซื้อหวยบ้างอะไรบ้างหวยจะออกละยิ่งหวยจะออกโอ้ พระก็ใช่ย่อย นะพระก็เป็นลูกค้า หวยเหมือนกันเนี่ย พูดแล้วเหมือนไปติกันเลย ไม่หรอกคือแสดงภาพให้ดูถึงกิจกรรมพวกเราที่ไม่สนใจความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ย นะหลวงพ่อไม่ติ ติแบบกระทบกระแทกแดกดันให้เจ็บช้ำน้ำใจแต่จะพูดให้ตื่นพูดให้คิด พูดให้ฉุกคิดว่ามันหลงทางมันไม่ใช่ให้มาทางนี้ จึงไม่กระทบใครไม่ออก ชื่อเสียงเรียงนามใครทั้งสิ้นเพราะไม่ใช่ประเด็นประเด็นหลวงพ่อคือจะพูดให้ตื่น ไม่ได้พูดเพื่อทำลายทำร้าย กระทบให้เสียหายอะไร แต่จะเตือนเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยว่าดูสิเนี่ย ละครของชีวิตขนาดได้เป็นพระเป็นชี เนี่ยขนาดเป็นพระเป็นชีแล้วก็ยัง ไม่สนใจดูความจริงยังไปกินพญานาคอยู่ ยังไปเล่นหวยอยู่นะพวกแม่ชีก็ยังไปหา ด่ากันอยู่เนี่ย เดี๋ยวรักคนนั้นเกลียดคนนี้ไอ้นั่นไอ้นี่ทั้งวันเนี่ย นะหาแต่เรื่องเนี่ย เติมได้ นะเงียบดูตัวเอง มีแต่ธรรมะมีแต่รูปธรรมนามธรรมการเกิดทุกครั้งทุกครั้งไปทุกขาชาติปุนับปุนังคนไหนไม่อยากเกิด ก็ต้องทำลายความโง่ความหลงที่ขณะขณะให้เหลือแต่ธรรมะ คือรูปธรรมนามธรรมไม่ใช่ตัวตน เงียบเลย เห็นอยู่รู้อยู่ได้ยินอยู่ทำกิจกรรมไป เนี่ยเขาแสดงให้ดูทั้งหมดละสนใจเขาหน่อยนะเขามีอยู่ตลอดเวลาเลยนะธรรมะเนี่ย เอาพูดให้ฟังทั้งนี้สาธุหน่อย